แค่หนูเลย
อืม
หนูเดียว
เอสเธอร์ผลไม้นี่ยายปอกให้กินนะเนี่ย
แม่
ครับ
รักแม่นะ
ครับ
แม่รักหนูไหม
เอาไว้ข้างๆชามสิลูก ไว้ในชามมาลูกเอาไว้ข้างๆเอาไว้ข้างๆรักครับ
แม่รักหนูไหม เนี่ย
เม็ดไง
แม่
เม็ดหนูกินอะไรอะลูกที่หนูกินอะ
แม่โต
นั่นน่ะที่หนูจิ้มไปเรียกว่าอะไร
โตเหรอ แม่จีโตเหรอ
คืออะไร
โตโต
ลองกองใช่ค่ะ
ใช่
มันมีเม็ดใช่ไหมคะ มีเม็ดเธอก็ปิ้นออกมาถูกไหม โอเคกินเข้าไปลูก อร่อยไหมคะ
พ่อครับ
อ่ะแล้วอันนี้อะไรอ่ะลูก
ทำไมบอกอย่างมันดูดิ
อีกอันหนึ่งอ่ะ
ง่ายกว่าบอกใหญ่
ใช่อะไร
อันเล็กเหรอ
มันเบาใช่ไหม
มันก็จะมีความแตกต่างอยู่บ้างหกเฉยเลย
อะไรอ่ะเธอ
นั่นคือแม่
ก็เม็ดลองกองเหมือนกัน อร่อยเหรอ แล้วสรุปใครปอกผลไม้ให้ลูก ใครปอกผลไม้ให้เธอ หืม เธอล่ะใครปอก อ่ะแล้วเธอมีกินได้ไงอ่ะ
ก็ได้บอกให้หนูไง
ยายคนไหนอ่ะ
แต่ต้องไม่ฉีดออกสิ
ชื่ออะไรยายชื่ออะไร
ยายซื้อพี่ตุ้ยยายตุ้ยพี่ตุ้ย
อิ่มแล้วเหรอ แล้วแก้วมังกรไม่กินเหรอลูก หืม
ไม่หมดแล้ว
แก้วมังกร อิ่มแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่หมดแล้ว
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายกินหนู